สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาต่อ EP 3ด้วยค่ะ เมื่อเราแช่ หนังหมูกับน้ำมันไว้ประมาณ 30 นาทีถึง เราก็จะมาทอดกันด้วยจ้า เนี่ยมันก็หนังก็จะมีเสียง มันจะแข็งๆตึงๆแล้วค่ะ เนี่ย
ไฟดับสองจุด
แล้วก็เราจะมาทอดกันเลยจ้า
โย
ขั้นตอนที่2ห้ามไม่ไฟแรงนะคะ ขั้นตอนนี้คือมาทอดหนังหมูนะคะ เราทอดมาก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ หนังหมูเริ่มพองแล้วค่ะ เราจะทอดแบบนี้ จนเหลืองได้ที่เลยนะคะ หนังพองดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดเสร็จแล้วจ้า เราจะมาลองชิมกันดูนะคะ กรอบมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองมาทำดูนะคะ กรอบอร่อย ไม่เหนียวด้วยค่ะ